มาต่อกันที่ ซีรีส์อย่างเรื่อง Snowdrop นะครับที่มีสาวจีซูเนี่ยมารับบทนำ
ค่ะ
แฟนๆก็อยากจะรอดูนะครับว่าโอ้โหจะเป็นยังไงบ้างซีรีส์เรื่องนี้แต่ล่าสุดนะครับมีการปล่อยออกมาแล้วสำหรับ character poster นะครับผมไปดูกันครับ Snowdrop นะครับถือเป็นซีรีส์ที่แฟนๆซีรีส์เกาหลีเฝ้ารอชมมากที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้ครับนำแสดงโดยนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างจองแฮอินแล้วก็ยังได้จีซูครับสมาชิกของวง BLACKPINK มาสวมบทเป็นตัวละครหลักของเรื่องด้วย โดยล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอทีมนักแสดงซ้อมอ่านบทมาเผยแพร่ก็เลยทำให้แฟนๆของทั้งจองแฮอินแล้วก็จีซูครับอยากให้วัน on air ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมาถึงแบบเร็วๆ Snowdrop เนี่ยนะครับเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็แอบเข้าไปในหอพักหญิงเพื่อซ่อนตัวครับโดยเขาได้รับความช่วยเหลือจากนักศึกษาหญิงคนหนึ่งซึ่งให้ที่ซ่อนตัวกับเขาเพื่อให้รอดพ้นจากอันตรายส่งผลให้ทั้งคู่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อที่จะหนีให้พ้นจากอันตรายที่ตามมาติดๆโดยฉากหลังของซีรีส์เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นที่กรุงโซลเมื่อปี 1987 ส่วนในวันนี้ครับก็ได้มีการเผย character poster ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันก่อนโดยจองแฮอินเนี่ยที่สวมบทเป็นชายปริศนาลิมซูโฮครับได้หลบซ่อนความเจ็บปวดและความเศร้าจากสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้เป็นความลับผ่าน mood and tone ของโปสเตอร์ ส่วนจีซูครับซึ่งสวมบทเป็นอึนยองโรดูสวยมากๆเลยนะครับกับ character poster ใบนี้ซึ่งภายใต้ความสวยครับก็แสดงเห็นถึงความวิตกกังวลผ่านทางสีหน้าแล้วก็แววตาของเธอได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งแฟนๆครับต่างก็อยากที่จะชมซีรีส์เรื่องนี้เพื่อที่จะดูว่าจีซูเนี่ยจะพลิกบทบาทด้วยการสวมวิญญาณนักแสดงได้ดีแค่ไหนครับ ซีรีส์เรื่อง Snowdrop มีกำหนดออกฉายออกอากาศตอนแรกในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ทางสถานีโทรทัศน์ JTBC นะครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาในเกาหลีใต้ครับ ก็ต้องมารอติดตามเลยนะครับว่าตอนแรกออกมาจะปังขนาดไหนนะฮะ
อืม ใช
นี่แค่เป็น
่
character poster นะครับถ้าเกิดมีการปล่อย trailer ออกมาโปสเตอร์ตัวจริงเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ต้องปังสุดๆ แต่จริงๆ แล้วมันก็มีคลิปออกมาเป็นน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ teaser นะ หลังจากที่ปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหแฟนๆ ก็คือฮือฮามากแล้วแล้วก็ทำให้เห็นว่าพระนางคู่นี้เนี่ยมีเคมีที่เข้ากันสุดๆ
ครับ
เขาบอกว่าดูเป็นคู่นักแสดงสุดไฮโซโบใหญ่
เออ <laughs> เออ
เขาเรียกกันอย่างนี้เลยเพราะว่าหน้านางเอกพระเอกเนี่ยโอ้โหดูแบบเรียบโก้จริงๆนะคะ
ครับผมรอติดตามชมได้เลยนะฮะ